สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับเราเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องทศนิยมไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือบทแรกแบบฝึกหัดแรกของบทที่สองนะครับ แบบฝึกหัดแรกของบทที่สองจะเป็นการทบทวนนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องทศนิยมตั้งแต่นักเรียนอยู่ป สี่ มาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าถามว่านะครับ เอ่อคุณครูนะครับ จะ จริงๆคุณครูควรจะสอนไหมคุณครูก็บอกว่า ถ้าถามว่าควรจะสอนไหมก็ควรนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่สอนก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องจำให้ได้ตั้งแต่ป สี่ เนาะแต่ว่ารับรอง ตอนครูเด็กๆครูก็จำไม่ได้นะครับ คุณครูเลยทบทวนให้ไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาหัดทำนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ เกี่ยวกับการทบทวนเรื่อง ทศนิยม นะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมอ่าปึ๊บ อ่าเริ่มมาเลยเนาะอ่า เราจะมาในหน้าที่ หกสิบ นะครับ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง เขาบอกให้เราเขียน ในรูปทศนิยมนะครับ จากที่เราเรียนมาแล้วเมื่อกี้โอ้โหง่ายมากนะครับ ทำยังไงอ้าวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนาะสี่ส่วนสิบเศษสี่ส่วนสิบ เราจะเขียนเป็นรูปอันนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนเนาะอันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในรูปของเศษส่วนทำเป็นทศนิยมก็คือมีจุด ทำยังไงอ่ะหลักการง่ายๆลองโจทย์ก่อนสี่ส่วนสิบ ในนี้ หลักการแรกเราจะเอาเลขข้างบนทั้งหมดมาเลยนะครับในข้างบนเนี่ยก็คือตัวเศษเนี่ยมีเลขสี่ตัวเดียวเราจะเลขสี่มานะครับ ถ้าข้างล่าง มันมีเลขหนึ่งแล้วข้างหลังมันเป็นเลขศูนย์อย่างเดียวเราจะนับแต่ศูนย์ เราจะนับว่าเฮ้ย หลังเลขหนึ่งมีศูนย์ตัวเดียวแสดงว่าอันเนี้ยจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะเตรียมตัวนับหลักอ่าอย่างเช่นเลขสี่มีตัวเดียวเราก็นับหนึ่งหลักแล้วก็ใส่จุดข้างหน้าหลักที่หนึ่งแล้วก็ใส่ศูนย์แสดงว่าสี่เศษสี่ส่วนสิบเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับ ข้อที่สองจะสับสนหน่อยนะครับเพราะเลขมันยาก เศษเก้านะครับส่วนร้อยอ่า ครูจะเขียน อ่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้าจริงๆศูนย์ ศูนย์ เก้าเนี่ยมีค่าเท่ากับเก้าเหมือนกันนะเออแต่ขอเขียนใหม่ก่อนอ่ะลอกโจทย์ก่อน เศษเก้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับเท่ากับอ่ะครูจะเขียนเลขเก้าไว้ก่อนแต่จริงๆเก้าเนี่ย ถ้าครูเขียนศูนย์มาข้างหน้ามีค่าเท่าเดิมนะนักเรียนต้องจำหลักการก่อนนะครับ เลขศูนย์ถ้าใส่ข้างหลังตัวเลขมันจะมีค่าเพิ่มขึ้น อย่างเช่นถ้าใส่ตอนแรกมีเลขเก้าใส่ศูนย์หลังเลขเก้าจะอ่านว่าเก้าสิบใช่ไหมครับแต่ถ้าใส่ศูนย์ข้างหน้าเลขเดิมที่เรามีอยู่มีค่าเท่าเดิมนะถ้าตอนแรกเลขเก้าใส่ศูนย์หน้าเลขเก้า ก็จะเป็นอ่านว่าศูนย์ เก้าก็คือเบอร์เก้านั่นเองนะครับมีค่าเท่าเดิมทำไมครูต้องใส่ไว้สองตัวเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะครับ หลักการของเรานะครับถ้าส่วนข้างล่างเป็นเลขหนึ่งนะข้างหลังเป็นเลขศูนย์เนี่ยนะครับข้างหลังเป็นเลขศูนย์ ศูนย์มันมีกี่ตัวสองตัวเราก็จะนับสองหลักหนึ่งหลักสองหลักแล้วก็ใส่จุดหน้าหลักที่สองนะครับ ก็แสดงว่าเศษเก้าส่วนหนึ่งร้อยจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ อ่าเราไปข้อที่ นะครับข้อที่ สี่แล้วกันข้อที่สี่โอ้ข้อสี่ง่ายเนาะข้อสี่เอาหลักการแรกอ่ะล็อกโจทย์ก่อนสามสิบเอ็ดส่วนสิบอันนี้จะมองเห็นชัดนะครับ วิธีการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะครับ ถ้าข้างล่างมีเลขหนึ่งแล้วข้างหลังมันมีแต่เลขศูนย์นะเน้นนะ เราจะเขียนแต่ข้างบนก็คือเลขสามสิบเอ็ดนะครับเลขสามสิบเอ็ด แล้วก็นะครับ ข้างหลัง ข้างล่างเนี่ยมันมีเลขศูนย์แค่ตัวเดียวเราก็นับหนึ่งหลักแล้วก็ใส่จุดอย่างเช่นแบบนี้นะครับอ่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดอ้าวข้างหลัง สิบเนี่ยมันมีศูนย์แค่ตัวเดียวนับหนึ่งหลักแล้วก็ใส่จุดหน้าหลักที่หนึ่งแค่นี้เองนะครับง่ายๆนักเรียนต้องไปลองหัดทำเองอันนี้คุณครูป สี่ น่าจะเคยสอนแล้ว อ้าวข้อห้ายิ่งชัดนะครับสองร้อยห้าเศษสองร้อยห้าส่วนสิบนะครับเราจะทำยังไงอ่ะเราเขียนเท่ากับเอาทั้งหมดเอาข้างบนทั้งหมดมาเขียนเลยสองร้อยห้าข้างล่างมีเลขหนึ่งข้างหลังมีเลขศูนย์ตัวเดียวนับหนึ่งหลัก ใส่จุดหน้าหลักที่หนึ่ง ง่ายๆ นะครับ เอ๊ะแต่พอขีดเสร็จลบออกเลยนะครับเออ อ่ารูปแบบที่สองเขียนในรูปเศษส่วนจำไว้นะครับเมื่อกี้ที่เราเรียนมาแล้วอันนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนทศ รูปแบบทศนิยมเป็นเศษส่วนเนาะอ่ะหลักการง่ายๆอ่ะ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูสอนตามหลักการ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ศูนย์จุดหก เราจะเปลี่ยนเป็นหกนะครับ อ่าเอาเอามาหมดเลย เอา ศูนย์จุดหก เอาศูนย์กับหกมาส่วนด้วย อะไรครับสิบ อ่าเท่ากับ เลขหกส่วนสิบอ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ศูนย์หกถ้าข้างหน้า เป็นเลขศูนย์ลบออกได้เลยนะครับอ้าวคราวนี้คุณครูขอถามนักเรียนก่อนบางคนงง ศูนย์จุดหก นะครับ เราจะเปลี่ยนแบบนี้นักเรียนตั้งใจดูนะเราจะเอาเลขทั้งหมดเนี่ยมาเขียนไว้ข้างบนก่อนก็คือศูนย์กับหก แล้วเปลี่ยนจุดนะจำไว้ดีๆนะครับเปลี่ยนจุดเป็นขีดแล้วก็ใส่เลขหนึ่งไว้อันนี้เป็นวิธีที่ง่าย เปลี่ยนจุดเป็นขีดแล้วก็ใส่เลขหนึ่งไว้หลังจุดมีกี่ตัวมีตัวเดียวก็คือเลขหกใส่ศูนย์แค่ตัวเดียว ก็จะเป็นศูนย์ หกส่วนด้วยสิบ แต่ว่า หน้าเลขปกติถ้าเป็นเลขศูนย์เราสามารถลบออกได้ก็คือ ลบศูนย์ออกก็จะได้หกส่วนสิบนะครับ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปคราวนี้เริ่มจะเข้าใจแล้วแหละว่า หนึ่งจุดสอง นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ยังไงอ้าวอันดับแรกเราจะเขียนทั้งหมดเลยสิบสองไว้แต่ไม่เอาจุดมานะเปลี่ยนจุดเป็นขีด แล้วก็ใส่เลขหนึ่งไว้หลังจุดมีกี่ตัวมีตัวเดียวก็คือเลขสองใส่ศูนย์ตัวเดียว หลังจุดมีกี่ตัวใส่ศูนย์ตามจำนวนนั้นนะครับ อ่าข้ออื่นครูว่าน่าจะง่ายอ่ะแต่ข้อนี้อาจจะยากเนาะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เราจะเขียนว่าเอามาทั้งหมดเลย ศูนย์ ศูนย์ ห้า ส่วนด้วยเปลี่ยนจุดเป็นส่วนด้วย ใส่หนึ่งไว้รอก่อนหลังจุดมีกี่ตัวสองตัวใส่ศูนย์ สองตัวนะครับใส่ศูนย์ สองตัวแค่นี้เองยากไหมครับแต่จริงๆเราไม่ควรเขียนแบบนี้เพราะว่าข้างบนเนี่ยข้างหน้ามันเป็นเลขศูนย์เราลบเลขศูนย์ออกนะครับให้เหลือเลขอื่นก็คือเลขห้าก็จะได้เป็นห้าส่วนร้อยนะครับอ้าวคราวนี้เขาจะมาหัดให้เราบวกกับลบทศนิยมเคยเรียนตั้งแต่ป สี่ แล้วใช่ไหมครับการบวกการลบทศนิยมนะครับหลักการแรกต้องตั้งจุดให้ตรงกันอ่ะครูขอเขียนวิธีทำอันนี้ครูทำพลาดเองนะครับเนื่องจากเอ่อควรจะต้องเขียนบรรทัดบนสุดนะอ่ะเขียนว่า แปดจุดสามห้า บวกกับอ่ะตั้งจุดให้ตรงก่อนนะครับไอตัวข้างหลังเนี่ยอ่ะจริงๆแล้วบวกกับ สองจุดศูนย์ห้า เราต้องตั้งจุดให้ตรงกันก่อนหน้าจุดเป็นเลขสองหลังจุดเป็นเลขศูนย์แล้วก็ตามด้วยเลขห้านะอ่ะแบบนี้ง่ายๆเนาะจับบวกกันธรรมดาแต่ว่าเราต้องตั้งผลลัพธ์เราต้องตั้งจุดให้ตรงกันด้วยนะห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับแล้วก็ใส่จุดให้ตรงกันแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งชักหนึ่งลงมาขีดเส้นใต้วิธีทำครูลืมนะครับอ่าเราก็ขีดเส้นใต้คำตอบของเรานะครับตอบ สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับอ่าสำหรับครูเชื่อว่าบางคนจำไม่ได้ว่าทำไมไม่อ่านว่า สิบจุดสี่ศูนย์ คุณครูตอนป สี่ เคยสอนแล้วเนาะหลังจุดอ่านเลขทีละตัวนะครับอ่าข้อที่สองข้อที่สองวิธีทำอ่าควรจะต้องเขียนไว้ข้างบนนะครูผิดเองที่ครูเขียนไว้บรรทัดที่สองนะครับมันเปลืองบรรทัดเนาะวิธีทำ สี่จุดห้า นะครับบวกกับอ่ะตั้งบวกเลยอ่ะแต่คราวนี้หลักการการบวกทศนิยมต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะครับตั้งจุดตรงหน้าจุดเป็นเลขศูนย์หลังจุดเป็นเลขหกต่อมาเป็นเลขสามแบบนี้อ่ะคุณครูจริงๆแล้วบวกเลยก็ได้นะครับแต่แบบนี้ครูจะสอนก่อนว่าการพลาดเพราะเดี๋ยววิธีลบมันจะยากนะครับถ้าเมื่อกี้ตรงนี้ไม่มีเลขศูนย์แต่ข้างล่างมีเลขหนึ่งหลักเราก็ใส่เลขศูนย์ไปเลยนะครับหลังจุดถ้าเราใส่เลขศูนย์ไปเรื่อยๆได้ต่อให้ใส่ไปล้านตัวก็มีค่าเท่าเดิมนะครับอ่าเราก็จับบวกกันศูนย์บวกสามได้สาม ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งใส่จุดให้ตรงกันก่อนนะผลลัพธ์หนึ่งบวกสี่เป็นห้าแล้วก็มาบวกศูนย์ก็ยังได้ห้าเหมือนเดิมนะครับตอบ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปครูจะพาทำวิธีลบทศนิยมบ้างนะครับ เราจะทำยังไงอ่ะ มาก่อนเนาะอ่ะ เริ่มทำข้อไหนดีอ่ะจริงๆครูอยากทำข้อที่มันจะเกิดปัญหาแต่พา ทวน ความรู้เดิมก่อนนะครับ ข้อที่ห้านะ วิธีทำ สี่จุดหนึ่งสองแปด ลบด้วย นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่าตั้งจุดให้ตรงกันก่อนนะวิธีลบก็ต้องตั้งจุดให้ตรงกันหน้าจุด มีเลขศูนย์หลังจุดก็เป็นเลขศูนย์ต่อมาเป็นเลขเจ็ด อ่าคุณครูครับไอ้ตรงนี้ไม่มีจริงๆแล้วเราควรใส่ศูนย์นะครับถ้าไม่มีข้างบนมีข้างล่างไม่มีก็ใส่ศูนย์ นะครับ ใส่ได้มีค่าเท่าเดิมนะเอาแปดลบศูนย์ได้แปด สองลบเจ็ดไม่ได้ยืมข้างหน้ามาหนึ่ง ยืมหนึ่งมาหนึ่งเหลือศูนย์ตรงนี้จะเป็นสิบสองเนาะ สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า ศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้เลข ศูนย์ใส่จุด คราวนี้สี่ลบศูนย์ได้ มีตังค์สี่บาทซื้อขนมไปศูนย์บาทก็คือไม่ซื้อเลยก็น่าจะเหลือสี่เนาะ อ่า เราก็ตอบนะครับตอบ สี่จุดศูนย์ห้าแปด นะครับ ครูจะให้นักเรียนตอบเองนะตรงนี้นะเออใส่เองนะครับทำเองบ้างอ่าข้อนี้ น่าจะเห็นชัดวิธีทำ นะครับ สิบลบกับ สองจุดเก้า ปัญหามาเลยนะครับปัญหามาเลยทำไมอ่ะ อ้าวครูครับข้างบนไม่มีจุด แต่จริงๆแล้วเลขสิบนะเขียนใหม่เป็น สิบจุด ศูนย์ศูนย์ ได้อ่ะคุณครูยกตัวอย่างก่อน นักเรียนเคยไป ตามโลตัสไหมครับ โลตัสมันจะมีราคาที่เป็นทศนิยม แต่จริงๆแล้วบางคนบอกว่ามันไม่ใช่ทศนิยมครูมันเป็นสตังค์อย่างเช่น ห้าจุดสองห้า บาท นะครับหมายความว่าห้าบาทยี่สิบห้าสตังค์นะครับ บางที่เฮ้ยครูครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ บาทหมายความว่าสิบบาทศูนย์สตังค์ แสดงว่าถ้าสิบบาทถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นทศนิยมเราใส่จุด เติมศูนย์อยากเติมศูนย์ไปกี่ตัวก็ได้หมายความว่าเลขสิบตอนแรกเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มนะครูบอกก่อน จำนวนเต็มไม่มีเศษไม่มีอะไรเลยสิบบาทถ้วนๆ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นทศนิยมเราใส่จุดหลังจำนวนเต็มแล้วก็เติมศูนย์ไปอยากเติมศูนย์ไปกี่ตัวก็ได้นะครับมีค่าเท่าเดิมนะครับ ครูก็จะเปลี่ยนเลขสิบของครูเป็นทศนิยมก็คือสิบใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์แต่รอบนี้จะเติมศูนย์แค่ตัวเดียวเพราะ ตัวข้างหลังมันมีหลังจุดแค่ตัวเดียวนะครับ อ่าครูก็จะเขียนว่า สิบจุดศูนย์ นะครับ ลบกับนะครับ สองอ่ะใส่จุดให้ตรงกันก่อน หน้าจุดเป็นเลขสองหลังจุดเป็นเลขเก้าเออนะครับศูนย์มาลบเก้าได้ไหมไม่น่าได้เนาะเออเราต้องยืมเออคุณครูเขาเคยสอนแล้ววิธียืมไปเรื่อยๆศูนย์ยืมศูนย์ไม่ได้เอาศูนย์ตัวนี้ยืมศูนย์ตัวหนึ่งตัวข้างหน้าหนึ่งจะเหลือศูนย์ตรงนี้จะเป็นเลขสิบเนาะคราวนี้เอาศูนย์เนี่ยไปยืมสิบตรงนี้ก็จะเหลือเก้าตรงนี้ก็จะได้เป็นเลขสิบเอาขอโทษทีนะครูเขียนผิดอ่ะลบใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นเลขสิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่งเนาะใช่ไหมมีตังสิบบาทซื้อขนมเก้าบาทเหลือหนึ่งใส่จุดให้ตรงนั้นก่อนนะครับตรงเนี้ยยิ้มไปยิ้มมามันเหลือเก้า เก้าลบสองเหลือเจ็ด หนึ่งถูกยิ้มไปเป็นศูนย์ไม่มีตัวลบชักลงมาเลยก็คือเอาศูนย์ชักลงมาครูเคยบอกแล้วเราเคยเรียนบ่อยๆเนาะถ้าศูนย์อยู่หน้าเลขอะไรที่เป็นจำนวนเต็มลบมันออกได้เลยนะครับตอบแค่ เจ็ดจุดหนึ่ง ได้เลยนะครับอันนี้เฮ้ยอันนี้ครูจะไม่สอนนะครับทำไมอ่ะเฮ้ยคุณครูขี้เหนียววิชาหรือเปล่าไม่ใช่นะเออเพราะว่าอันเนี้ยคือของเดิมนะครับในบทที่หนึ่งเนาะก็คือในบทที่แล้วใช่ไหมครับเรื่องการคูณเศษส่วนถูกไหมครับเราทำเองเลยอันนี้อันเดิมนะครับครูไม่สอนนะเออนักเรียนต้องทวนตัวเองนะครับอ้าวส่วนอันนี้อ้าวตั้งใจดูนะอันนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองหัดทำเองนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเออเพราะว่าบทนี้เขาเรียกว่าบททบทวนนะครับความรู้เดิมอยากได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่สำหรับครูคิดว่าใครไปดูคลิปแนะนำการสอนเนื้อหานะครับที่ควบคู่กับบทเนี้ยจุดเนี้ยนักเรียนทำได้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะต้องคิดเองบ้างนะครับสำหรับครูแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ